ผู้พิทักษ์ตลาดน้ำ สายลมเช้าพัดผ่านตลาดน้ำเก่าๆที่บ้านไม้เรียงรายริมน้ำเสียงเรือพายปัดน้ำแผ่วๆกับเสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนขายของสลับกันดังขึ้นเป็นท่วงทำนองคึกคักในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นทุกวันแต่ไม่มีเรื่องไหนแปลกเท่ากับเจ้าจิ๋วทารกตัวน้อยวัยเพียงหกเดือนและเจ้าบ๊อบบี้สุนัขพันธุ์ไทยสีขาวลายเทาตัวอ้วนกลมตาแป๋ว เจ้าเด็กน้อยนอนหลับสบายอยู่ในเปลเล็กที่ผูกไว้กับเสื่อแพรข้าวเปลือกริมท่าน้ำขณะที่เจ้าบ๊อบบี้นอนเฝ้าอยู่ใกล้ๆสายตาเฉียบคมของมันคอยจับความเคลื่อนไหวทุกฝีเท้าของคนที่ผ่านตลาด แม่ค้าเจ้าแกกตะกร้าใส่กล้วยทอดมาเรียกเจ้าเด็กน้อยให้ส่งเสียงหัวเราะและทุกครั้งที่เด็กยิ้มเจ้าบ๊อบบี้ก็จะดีใจดีดหางแรงๆจนพลั่วใบไม้เก่าที่วางอยู่ใกล้ๆกระเด็นไปกองน้ำโธ่เอ๋ยสุนัขนี่มันฉลาดนักนะมองหน้าลูกฉันเป็นต้องยิ้มทุกทีคุณตายายเจ้าของเด็กพูดพลางลูบหัวเจ้าบ๊อบบี้ เรื่องเริ่มวุ่นวายตอนพ่อค้าขายขนมปังพยายามเอาขนมใส่เปลของเจ้าเด็กแต่เจ้าบ๊อบบี้ไม่ยอมปล่อยมือจนต้องวิ่งตามตะโกนเสียงหลงว่า อย่านะของลูกฉันนะไม่เอาเอา คนทั้งตลาดหัวเราะกันคิกคักเพราะเห็นสุนัขตัวใหญ่พยายามต่อสู้เพื่อทารกแต่ก็มีความน่ารักไม่แพ้ใครเจ้าบ๊อบบี้ไม่ใช่สุนัขธรรมดามันเข้าใจคำพูดของเด็กเข้าใจความรู้สึกของเขาและทำทุกอย่างเพื่อปกป้อง ทันใดนั้นเรือพายเล็กๆของพ่อค้าไก่ทอดเกิดลอยเข้ามาใกล้เปลเด็กเจ้าบ๊อบบี้กระโดดขึ้นเรือทันทีจับเชือกพายเอาไว้ไม่ให้ลอยไปไม่นานเด็กก็หัวเราะกลิ้งด้วยความสนุกสนานของเหตุการณ์ ตลาดน้ำครั้งนี้มีเสียงหัวเราะและความอุ่นใจเรื่องราวเล็กๆของเด็กทารกกับสุนัขผู้พิทักษ์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เช้าวันใหม่ที่ตลาดน้ำบรรยากาศยังคงครึกครื้นเหมือนเดิมแสงแดดอ่อนๆส่องลงบนผืนน้ำทำให้เรือไม้สะท้อนแสงเป็นประกาย เจ้าตุ๊กตาไม้ในร้านของเล่นเด็กโบกมือไหวๆเหมือนจะทักทายผู้คน เจ้าจิ๋วทารกน้อยตื่นขึ้นมากับเสียงนกร้องและกลิ่นข้าวต้มร้อนๆลอยมาตามลมเจ้าบ๊อบบี้ก็นอนคุมเปลเด็กใกล้ๆพร้อมกับเลียมือเล็กๆของเด็กให้ตื่นอย่างอ่อนโยน โฮ่งโฮ่งเสียงเจ้าบ๊อบบี้เตือนเมื่อเห็นหนูน้อยตาบอดกระดาษเด็กชายอายุประมาณเจ็ดขวบกำลังพยายามปีนขึ้นเรือพายขายของเล่น อย่านะของลูกฉันนะเจ้าบ๊อบบี้ตะโกนแบบสุนัขหรือเกือบตะโกนได้แล้วกระโดดขึ้นเรือดึงผ้าคลุมเปลของจิ๋วให้แน่น หนูน้อยตื่นตกใจแล้วหัวเราะเจื่อนๆพ่อค้าเรือขำออกมาพร้อมพูดว่า ฮ่าฮ่าเจ้าสุนัขนี่ฉลาดนักนะไม่ต่างอะไรกับคนเลี้ยงเด็กจริงๆในขณะเดียวกันแม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้งเริ่มเรียกลูกค้าให้มาชิมหมูปิ้งร้อนๆกลิ่นหอมลอยไปทั่วตลาดเจ้าจิ๋วเริ่มส่งเสียงหัวเราะชอบใจเจ้าบ๊อบบี้ก็เด้งหางแรงๆจนถังน้ำข้างๆสะเทือนน้ำกระเด็นใส่แมวซุกซนที่กำลังจะเข้ามาขโมยปลากรอบ แมวตัวนั้นสะดุ้งและกระโดดขึ้นหลังคาเสียงหัวเราะของคนในตลาดดังลั่นทุกคนต่างมองเจ้าบ๊อบบี้ด้วยสายตาชื่นชมมันทำให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องสนุกขำขัน ไม่นานเรือพายของพ่อค้าปลาเกิดลอยออกจากท่าเพราะเด็กชายเผลอโยนหอยใส่จิ๋วเริ่มร้องให้เจ้าบ๊อบบี้ไม่รอช้ามันกระโดดขึ้นเรือจับเชือกพายแล้วพยายามดึงเรือกลับเข้าฝั่งพร้อมกับเห่าขู่เสียงดังเหมือนบอกว่า อย่าไปไกลนะของลูกฉัน ทุกคนในตลาดน้ำหัวเราะกันอีกครั้งพ่อค้าแม่ค้าต่างยกนิ้วให้กับความซื่อสัตย์ของเจ้าบ๊อบบี้ ตอนบ่ายหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมดเจ้าจิ๋วนอนหลับในเปลอีกครั้งเจ้าบ๊อบบี้นั่งเฝ้าข้างๆดูเหมือนมันรู้สึกภูมิใจที่สามารถปกป้องเด็กน้อยได้ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมามองแล้วอดยิ้มไม่ได้พวกเขาเริ่มเรียกมันว่าสุนัขผู้พิทักษ์ของตลาดน้ำระหว่างที่ตลาดน้ำค่อยๆเงียบลงแสงแดดเริ่มอ่อนลงเป็นสีทองเจ้าเด็กน้อยพลิกตัวในเปลส่งเสียงหัวเราะเล็กๆและเจ้าบ๊อบบี้ก็เอียงหัวมองเหมือนกำลังสื่อสารว่า อย่าห่วงนะฉันจะอยู่ตรงนี้เฝ้าเจ้าเสมอ แม้ตลาดน้ำจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นทุกวันแต่ความผูกพันระหว่างเด็กทารกกับสุนัขผู้ซื่อสัตย์ทำให้ทุกคนในตลาดน้ำหัวเราะและรู้สึกอบอุ่นไปพร้อมกัน เช้าวันใหม่ตลาดน้ำเริ่มคึกคักอีกครั้งเสียงเรือพายกระทบผืนน้ำปะปนกับเสียงแม่ค้าตะโกนขายของแต่วันนี้มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นตั้งแต่เช้า เจ้าจิ๋วทารกน้อยนอนอยู่ในเปลเรือของพ่อค้าเครื่องเทศกำลังลอยเข้ามาใกล้เปลเจ้าบ๊อบบี้ทันทีลุกขึ้นเห่าเตือนเสียงดัง ห้องห้องอย่าเข้ามาใกล้ พ่อค้าเครื่องเทศตกใจแต่ก็หัวเราะเพราะเห็นความทุ่มเทของสุนัขเจ้าบ๊อบบี้กระโดดขึ้นเรือดึงเชือกพายให้อยู่ใกล้ฝั่งมากที่สุดจิ๋วหัวเราะกลิ้งพลางตบมือเล็กๆทันใดนั้นแมวป่าในตลาดปรากฏตัวมันปีนขึ้นเรือขายขนมหวานเพื่อขโมยลูกกวาดเจ้าบ๊อบบี้ไม่รอช้ากระโดดขึ้นเรือไล่แมวด้วยท่วงท่าตลกตลกแมวตกใจกระโดดไปเกาะเสื้อของแม่ค้าขายข้าวโพดคั่วทำให้ข้าวโพดคั่วหกกระจายเต็มท่าเรือ โอ้โหวันนี้ตลาดน้ำวุ่นวายกว่าเดิมอีกชาวบ้านหัวเราะกันใหญ่เจ้าบ๊อบบี้กระโดดไปกระโดดมาพยายามปกป้องจิ๋วไม่ให้กระเด็นไปกับความวุ่นวาย ระหว่างนั้นเด็กหญิงขายขนมปังพยายามส่งขนมปังให้ลูกค้าแต่ลมแรงพัดจนถุงขนมปังปลิวไปตกใส่เปลของจิ๋ว เจ้าเด็กน้อยหัวเราะคิกคักเจ้าบ๊อบบี้ใช้ปากคาบถุงไว้ไม่ให้ตกน้ำพลางเห่ากระดิกหางเหมือนบอกว่า ทุกอย่างปลอดภัยแล้วลูกไม่ต้องกลัวนะ เรื่องยังไม่จบเมื่อพ่อค้าปลาหมึกกำลังพายเรือผ่านในน้ำมีปลาตัวเล็กกระโดดกระเด็นมาใกล้เปลของเด็ก เจ้าบ๊อบบี้กระโดดข้ามเรือไปจับเชือกเรืออีกครั้งจนพ่อค้าปลาหมึกต้องตะโกน โอ้ยสุนัขนี่มันเก่งจริงๆชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันหัวเราะกันใหญ่และมีบางคนเริ่มเรียกเจ้าบ๊อบบี้ว่าผู้พิทักษ์ตลาดน้ำตัวจริง ตอนบ่ายแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านเรือและหลังคาร่มไม้เจ้าจิ๋วหลับตาพริ้มในเปลเจ้าบ๊อบบี้นอนเฝ้าข้างๆอย่างซื่อสัตย์ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ ชาวบ้านบางคนเดินเข้ามาพูดกับเจ้าบ๊อบบี้ด้วยความชื่นชม เจ้าสุนัขนี่ซื่อสัตย์มากนะทำทุกอย่างเพื่อลูกคนนี้จริงๆ เจ้าบ๊อบบี้เอียงหัวเหมือนกำลังยิ้มตอบและลูบหัวเจ้าทารกไปพร้อมกัน ตลาดน้ำวันนี้วุ่นวายแต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มความผูกพันระหว่างทารกกับสุนัขผู้ซื่อสัตย์ทำให้ทุกคนในตลาดน้ำอบอุ่นหัวใจ เช้าวันใหม่ตลาดน้ำเต็มไปด้วยเสียงเรือพายกระทบผิวน้ำและเสียงแม่ค้าตะโกนขายของอย่างคึกคักวันนี้มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นตั้งแต่เช้า เจ้าจิ๋วทารกน้อยนอนหลับสบายในเปลข้างริมท่าเรือเจ้าบ๊อบบี้นอนเฝ้าอย่างซื่อสัตย์แต่สายตาเฉียบคมของมันจับความเคลื่อนไหวรอบๆทันที ทันใดนั้นเรือขายผลไม้ของพ่อค้าใหม่พลัดตกน้ำเพราะเด็กชายช่วยลากเรือไม่ทันเจ้าบ๊อบบี้กระโดดขึ้นเรือพยายามดึงเชือกให้กลับเข้าฝั่ง ชาวบ้านต่างวิ่งมาช่วยกันแต่สิ่งที่ตลกคือลูกเป็ดตัวน้อยจำนวนสิบตัวกระโดดลงน้ำตามเรือไปด้วยเจ้าบ๊อบบี้ต้องว่ายน้ำตามจับลูกเป็ดทีละตัวแล้วพาเข้าฝั่งอย่างวุ่นวาย เจ้าจิ๋วส่งเสียงหัวเราะกลิ้งพลางตบมือเล็กๆด้วยความสนุกเจ้าบ๊อบบี้ดีใจกระดิกหางแรงๆจนล้มตะกร้าใส่ปลาแห้งในตลาดทำให้ปลากระเด็นไปทั่ว โอ๊ยสุนัขนี่บ้าจริงๆแม่ค้าขนมไทยตะโกนหัวเราะ พ่อค้าปลาเพิ่มเสียงแต่ก็น่ารักนะมันช่วยเด็กได้เต็มที่เลย หลังจากเหตุการณ์โกลาหลทั้งหมดเจ้าจิ๋วพลิกตัวลงเปลเจ้าบ๊อบบี้นั่งลงข้างๆมองเด็กน้อยด้วยสายตาเอ็นดูมันไม่สนใจเสียงหัวเราะของชาวบ้านรอบตลาด ไม่นานเด็กหญิงขายขนมหวานพยายามเอาลูกอมมาหลอกล่อให้ลูกเป็ดตัวหนึ่งแต่เจ้าบ๊อบบี้จับได้ทันทีมันเอียงหัวมองเด็กหญิงเหมือนบอกว่า อย่าลองกับลูกฉันนะ บ่ายวันนั้นแสงแดดส่องผ่านต้นไม้และเรือไม้ในตลาดน้ำสะท้อนแสงเป็นประกายเจ้าจิ๋วหลับตาพริ้มอย่างสบายเจ้าบ๊อบบี้นอนข้างๆอย่างซื่อสัตย์และระมัดระวัง ชาวบ้านหลายคนยืนดูแล้วยิ้มพวกเขาเริ่มเล่าขานกันว่าสุนัขผู้พิทักษ์ตลาดน้ำไม่ใช่สุนัขธรรมดามันมีหัวใจซื่อสัตย์และรักเด็กมากที่สุด เช้าวันใหม่ตลาดน้ำเริ่มคึกคักเหมือนเคยแสงแดดอ่อนๆส่องผืนน้ำให้เป็นประกายทองแต่วันนี้มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นตั้งแต่เช้า เจ้าจิ๋วนอนหลับอยู่ในเปลเจ้าบ๊อบบี้นอนเฝ้าใกล้ๆจู่ๆมีลิงน้อยตัวซนกระโดดจากเรือขายผลไม้เข้ามาในเปลเด็ก โฮ่งโฮ่งเจ้าบ๊อบบี้เห่าเสียงดังพร้อมกระโดดขึ้นเรือลิงตัวนั้นตกใจและเริ่มปีนขึ้นไปบนหลังคาเรือ ชาวบ้านหัวเราะกันใหญ่แต่เจ้าบ๊อบบี้ไม่หยุดมันกระโดดไล่ลิงอย่างคล่องแคล่วพลางใช้ปากดึงผ้าคลุมเปลของจิ๋วให้แน่นเพื่อป้องกันไม่ให้ตกน้ำในขณะเดียวกันพ่อค้าขายขนมไทยทำขนมตกใส่เปลเด็กเจ้าบ๊อบบี้ใช้ปากคาบขนมออกแล้ววางบนผ้าข้างๆพลางเห่าเหมือนบอกว่า ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวนะลูก เรื่องยังไม่จบเมื่อเรือขายปลาสดของพ่อค้าไกลลอยเข้ามาชนเปลเด็กเพราะกระแสน้ำแรงเจ้าบ๊อบบี้กระโดดขึ้นเรือจับเชือกดึงเรือให้เข้าฝั่งทันทีลูกค้าและชาวบ้านตะโกนหัวเราะอย่างตื่นเต้น เจ้าจิ๋วเริ่มส่งเสียงหัวเราะกลิ้งเจ้าบ๊อบบี้กระดิกหางแรงๆจนพลั่วใบไม้และตะกร้าใส่ผักกระเด็นไปทั่วตลาด ไม่นานแมวซุกซนกลับมาพร้อมลูกแมวอีกสองตัวมันพยายามขโมยปลาเจ้าบ๊อบบี้ไม่รอช้ากระโดดป้องกันและใช้เสียงเห่าไล่แมวออกจากตลาด บ่ายวันนั้นแสงแดดส่องผ่านร่มผ้าใบและเรือไม้เจ้าจิ๋วนอนหลับอย่างสงบเจ้าบ๊อบบี้นอนข้างๆอย่างเฝ้าระวัง ชาวบ้านหัวเราะและยกนิ้วให้ความซื่อสัตย์ของเจ้าบ๊อบบี้พวกเขาเริ่มพูดกันว่า สุนัขตัวนี้เก่งและซื่อสัตย์ที่สุดจริงๆไม่ใช่แค่เลี้ยงเด็กแต่มันปกป้องเด็กเหมือนคนเป็นพ่อแม่ วันนี้ตลาดน้ำวุ่นวายแต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มความผูกพันระหว่างทารกกับสุนัขผู้พิทักษ์ชัดเจนยิ่งขึ้นทุกคนในตลาดน้ำรู้สึกอบอุ่นหัวใจ เช้าวันใหม่ที่ตลาดน้ำบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงเรือพายเสียงแม่ค้าตะโกนขายของและเสียงหัวเราะของเด็กๆวันนี้มีเรื่องราววุ่นวายใหญ่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้า เจ้าจิ๋วนอนหลับอยู่ในเปลข้างริมท่าเรือเจ้าบ๊อบบี้นอนเฝ้าใกล้ๆจู่ๆมีนกแก้วสีสวยบินเข้ามาในเปลพยายามคาบผ้าของจิ๋วไปเจ้าบ๊อบบี้ทันทีเห่าเสียงดังกระโดดขึ้นเรือไล่นกแก้วออกไปพร้อมกับดึงผ้าคลุมเปลให้แน่น ชาวบ้านหัวเราะกันใหญ่สุนัขนี่มันเก่งจริงๆพ่อค้าปลาหัวเราะพลางยกมือไหว้เจ้าบ๊อบบี้ ขณะเดียวกันเด็กชายขายลูกชิ้นทอดทำลูกชิ้นหล่นลงน้ำลูกชิ้นกลิ้งไปในท่าน้ำเจ้าบ๊อบบี้กระโดดลงน้ำทันทีคาบลูกชิ้นกลับมาให้เด็กชายด้วยท่วงท่าตลกๆจนคนในตลาดหัวเราะไม่หยุด ในเวลาเดียวกันแมวซุกซนกลับมาพร้อมลูกแมวสามตัว มันปีนขึ้นเรือขายผลไม้พยายามขโมยผลไม้เจ้าบ๊อบบี้กระโดดป้องกันไล่แมวอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เปลเด็กตกน้ำตลาดน้ำเริ่มวุ่นวายมากขึ้นเมื่อเรือพายของพ่อค้าขนมไทยพลัดลอยไปกับกระแสน้ำเพราะเด็กชายช่วยลากเรือไม่ทันเจ้าบ๊อบบี้ไม่รอช้ากระโดดขึ้นเรือจับเชือกดึงเรือกลับเข้าฝั่งอย่างว่องไว เจ้าจิ๋วเริ่มส่งเสียงหัวเราะกลิ้งเจ้าบ๊อบบี้กระดิกหางแรงๆจนพลั่วใบไม้และตะกร้าใส่ผักตกกระจายไปทั่วตลาดเสียงหัวเราะของชาวบ้านดังลั่นทั้งตลาด พ่อค้าแม่ค้าหลายคนเริ่มมาช่วยกันดึงเรือและเก็บของตกน้ำแต่เจ้าบ๊อบบี้ยังไม่ยอมหยุดมันคาบผักคาบผลไม้และคอยเห่าขู่สัตว์ตัวอื่นที่พยายามเข้ามาใกล้เปลเด็ก ช่วงสายมีเด็กหญิงขายขนมหวานมาหยอกล้อเจ้าบ๊อบบี้ด้วยลูกอมเจ้าบ๊อบบี้มองเธอแล้วเอียงหัวเหมือนพูดว่า อย่าลองกับลูกฉันนะ บ่ายวันนั้นแสงแดดส่องผ่านร่มผ้าใบและเรือไม้เจ้าจิ๋วเริ่มหลับตาพริมเจ้าบ๊อบบี้นั่งเฝ้าข้างๆอย่างซื่อสัตย์ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ ระหว่างที่ทุกคนเริ่มเก็บของชาวบ้านหลายคนเดินมาชมความซื่อสัตย์ของเจ้าบ๊อบบี้ สุนัขตัวนี้เก่งและซื่อสัตย์ที่สุดจริงๆไม่ใช่แค่เลี้ยงเด็กแต่มันปกป้องเด็กเหมือนคนเป็นพ่อแม่เลย ตอนเย็นตลาดน้ำค่อยๆเงียบลงเจ้าจิ๋วหลับสนิทเจ้าบ๊อบบี้นอนข้างๆพลางคาบผ้าและของเล่นเล็กๆของเด็กไว้ราวกับกำลังปกป้องสมบัติสำคัญ แม้ว่าตลอดวันตลาดน้ำจะวุ่นวายเต็มไปด้วยเหตุการณ์ฮาๆทั้งนกแก้วแมวลูกเป็ดลูกชิ้นและเรือที่ลอยไปมาแต่ความซื่อสัตย์และความรักของเจ้าบ๊อบบี้ต่อเด็กน้อยทำให้ทุกคนหัวเราะและรู้สึกอบอุ่นไปพร้อมกัน เช้าวันใหม่แสงแดดสาดส่องบนผืนน้ำตลาดน้ำเก่าๆเริ่มคึกคักด้วยเสียงเรือพายเสียงแม่ค้าตะโกนขายของและเสียงหัวเราะของเด็กๆเจ้าจิ๋วหลับตาพริ้มในเปลข้างริมท่าเรือเจ้าบ๊อบบี้นอนเฝ้าใกล้ๆสายตาของมันจับทุกความเคลื่อนไหวรอบๆทันใดนั้นมีฝูงนกนางนวลบินผ่านตลาดน้ำพยายามลงมาเก็บขนมปังและลูกชิ้นจากร้านค้าเจ้าบ๊อบบี้ทันทีเห่าเสียงดังกระโดดขึ้นเรือไล่นกนางนวลออกไปไม่ให้รบกวนเปลเด็ก ชาวบ้านหัวเราะกันใหญ่สุนัขนี่เก่งจริงๆพ่อค้าปลาพูดพลางยกมือไหว้เจ้าบ๊อบบี้ ในขณะเดียวกันแมวซุกซนกลับมาพร้อมลูกแมวอีกสามตัวมันพยายามขโมยปลาและผลไม้เจ้าบ๊อบบี้กระโดดป้องกันและใช้เสียงเห่าไล่แมวออกไปจากตลาดน้ำกระเด็นใส่พ่อค้าขายข้าวโพดทำให้เขาต้องหัวเราะทั้งน้ำตา เรื่องวุ่นวายเพิ่มขึ้นเมื่อเด็กชายขายลูกชิ้นทอดเผลอโยนลูกชิ้นเข้าหาเปลเด็กแต่ลูกชิ้นหล่นใส่น้ำเจ้าบ๊อบบี้กระโดดลงน้ำทันทีคาบลูกชิ้นกลับมาให้เด็กชายพลางส่ายหางอย่างภาคภูมิใจ ไม่ทันไรลิงตัวซนตัวหนึ่งปีนขึ้นเรือขายผลไม้พยายามคาบผลไม้ไปเจ้าบ๊อบบี้กระโดดขึ้นเรือไล่ลิงจนตกน้ำเสียงหัวเราะดังทั้งตลาด ช่วงบ่ายพ่อค้าปลาหมึกทำปลาตกใส่เปลเด็กเจ้าบ๊อบบี้คาบปลาออกแล้ววางไว้ข้างๆจิ๋วอย่างระมัดระวังเด็กเริ่มหัวเราะคิกคักเจ้าบ๊อบบี้กระดิกหางแรงจนตะกร้าใบใหญ่พลัดตกน้ำทำให้ปลากระเด็นทั่วตลาด ทันใดนั้นเรือพายของพ่อค้าเครื่องเทศพลัดลอยไปกับกระแสน้ำเจ้าบ๊อบบี้ไม่รอช้ากระโดดขึ้นเรือจับเชือกดึงเรือกลับเข้าฝั่งทำให้ลูกค้าและชาวบ้านตื่นเต้นและหัวเราะไม่หยุด เรื่องยังไม่จบเมื่อเด็กหญิงขายขนมหวานมาล่อเจ้าบ๊อบบี้ด้วยลูกอมมันมองเธอเอียงหัวเหมือนพูดว่า อย่าลองกับลูกฉันนะ เย็นวันนั้นแสงแดดอ่อนๆสาดลงบนตลาดน้ำเจ้าจิ๋วหลับสนิทเจ้าบ๊อบบี้นั่งเฝ้าข้างๆอย่างซื่อสัตย์ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ ชาวบ้านหลายคนเดินเข้ามาชมความซื่อสัตย์และความเก่งของเจ้าบ๊อบบี้พวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สุนัขตัวนี้ไม่ใช่แค่เลี้ยงเด็กมันปกป้องเด็กเหมือนพ่อแม่จริงๆวันนี้ตลาดน้ำวุ่นวายสุดๆทั้งนกแมวลูกเป็ดลูกชิ้นลิงและเรือที่ลอยไปมาแต่ความซื่อสัตย์และความรักของเจ้าบ๊อบบี้ต่อทารกทำให้ทุกคนหัวเราะและรู้สึกอบอุ่นไปพร้อมกัน เช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านตลาดน้ำเจ้าจิ๋วหลับตาพริ้มในเปลข้างท่าเรือเจ้าบ๊อบบี้นั่งเฝ้าอย่างซื่อสัตย์แต่สายตาของมันจับทุกความเคลื่อนไหวรอบๆท่า วันนี้มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นลมแรงพัดเปลเด็กไหลไปทางคลองเล็กด้านหลังตลาดเจ้าบ๊อบบี้ทันทีเห่าเสียงดังกระโดดลงน้ำตามเปลเด็กไปทันที ชาวบ้านตื่นเต้นแต่ไม่กล้าลงน้ำเพราะกระแสน้ำแรงเจ้าบ๊อบบี้ว่ายน้ำไปถึงเปลเด็กจับเชือกผ้าให้แน่นพลางดันเปลไปตามกระแสน้ำจิ๋วส่งเสียงหัวเราะคิกคักเจ้าบ๊อบบี้กระดิกหางแรงๆราวกับบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะลูกฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ระหว่างทางเจ้าบ๊อบบี้เจอลูกเป็ดหลงฝูงมันว่ายน้ำตามเปลเด็กเจ้าบ๊อบบี้คาบลูกเป็ดตัวเล็กไปไว้ข้างๆเปลเด็กหัวเราะคิกคักกับความซนของลูกเป็ด ไม่ทันไรลิงตัวซนตัวเดิมกระโดดจากต้นไม้ลงน้ำพยายามฉกผักและผลไม้จากเรือพายเจ้าบ๊อบบี้กระโดดไล่ลิงทำให้ลิงตกน้ำทั้งหัวเราะทั้งตกใจ เมื่อเปลเด็กไหลมาติดกับกอไผ่ริมคลองเจ้าบ๊อบบี้ค่อยๆดันเปลออกจากกอไผ่พร้อมระวังไม่ให้จิ๋วตกน้ำชาวบ้านที่ตามมาจากตลาดน้ำถึงริมคลองหัวเราะและปรบมือให้เจ้าบ๊อบบี้ สุนัขนี่เก่งและซื่อสัตย์ที่สุดจริงๆพ่อค้าข้าวโพดคั่วพูดพลางลูบหัวมัน หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดเจ้าจิ๋วหลับตาพริ้มอย่างสบายเจ้าบ๊อบบี้นั่งข้างๆเปลอย่างซื่อสัตย์ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ ระหว่างทางกลับตลาดน้ำพ่อค้าแม่ค้าพูดคุยกันด้วยรอยยิ้ม สุนัขตัวนี้ไม่ใช่สุนัขธรรมดามันปกป้องเด็กเหมือนคนเป็นพ่อแม่ ซื่อสัตย์และห่วงใยที่สุดเลย แม้จะเต็มไปด้วยความวุ่นวายและเหตุการณ์ฮาๆแต่ความซื่อสัตย์และความรักของเจ้าบ๊อบบี้ต่อจิ๋วทำให้ทุกคนอบอุ่นหัวใจ เช้าวันใหม่ตลาดน้ำเต็มไปด้วยชีวิตชีวาเสียงเรือพายกระทบผืนน้ำผสมกับเสียงแม่ค้าตะโกนขายของและเสียงหัวเราะของเด็กๆเจ้าจิ๋วหลับตาพริ้มในเปลข้างริมท่าเจ้าบ๊อบบี้นั่งเฝ้าใกล้ๆอย่างซื่อสัตย์ วันนี้มีเหตุการณ์วุ่นวายใหญ่เกิดขึ้นพร้อมกันหลายเรื่อง เริ่มจากเรือพายของพ่อค้าปลาหมึกพลัดลอยไปกับกระแสน้ำเจ้าบ๊อบบี้กระโดดขึ้นเรือทันทีดึงเชือกให้กลับเข้าฝั่ง ไม่ทันไรลูกเป็ดหลงฝูงจำนวนสิบตัวว่ายน้ำตามเรือพายเจ้าบ๊อบบี้คาบลูกเป็ดทีละตัวไปไว้ข้างๆเปลเด็กๆเริ่มหัวเราะคิกคัก ต่อมาลิงตัวซนตัวเดิมปีนขึ้นเรือขายผลไม้พยายามคาบผลไม้เจ้าบ๊อบบี้กระโดดไล่ลิงจนตกน้ำทำให้ลิงหัวเราะและตื่นเต้นไปพร้อมกัน ในเวลาเดียวกันนกแก้วสีสวยบินเข้ามาในเปลเด็กพยายามคาบผ้าเจ้าบ๊อบบี้เห่าเสียงดังไล่นกออกไปไม่ให้รบกวนเด็ก เหตุการณ์ยังไม่จบเมื่อแมวซุกซนกับลูกแมวอีกสามตัวปีนขึ้นเรือขายขนมหวานพยายามขโมยของเจ้าบ๊อบบี้กระโดดป้องกันใช้เสียงเห่าไล่แมวและลูกแมวออกจากตลาด ช่วงบ่ายพ่อค้าขนมไทยทำขนมตกใส่เปลเด็กเจ้าบ๊อบบี้คาบขนมออกแล้ววางไว้ข้างๆอย่างระมัดระวังเจ้าจิ๋วหัวเราะคิกคักกับความซนของเจ้าบ๊อบบี้ จากนั้นเรือพายของพ่อค้าเครื่องเทศพลัดลอยไปกับกระแสน้ำเจ้าบ๊อบบี้กระโดดขึ้นเรืออีกครั้งจับเชือกดึงเรือกลับเข้าฝั่ง ตลาดน้ำเต็มไปด้วยความวุ่นวายเสียงหัวเราะและเสียงตะโกนดังสนั่นเจ้าจิ๋วส่งเสียงหัวเราะกลิ้งพลางตบมือเล็กๆด้วยความสนุกเจ้าบ๊อบบี้กระดิกหางแรงๆจนพลั่วใบไม้ตะกร้าและผลไม้ตกกระจายไปทั่ว เย็นวันนั้นแสงแดดส่องผ่านเรือไม้และร่มผ้าใบเจ้าจิ๋วหลับสนิทเจ้าบ๊อบบี้นั่งเฝ้าข้างๆเปลอย่างซื่อสัตย์ ชาวบ้านหลายคนเข้ามาชมความซื่อสัตย์และความเก่งของเจ้าบ๊อบบี้พวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สุนัขตัวนี้ไม่ใช่แค่เลี้ยงเด็กมันปกป้องเด็กเหมือนพ่อแม่จริงๆซื่อสัตย์และห่วงใยที่สุดเลย แม้ตลาดน้ำจะวุ่นวายเต็มไปด้วยนกลิงแมวลูกเป็ดลูกชิ้นและเรือลอยไปมาแต่ความซื่อสัตย์และความรักของเจ้าบ๊อบบี้ต่อทารกทำให้ทุกคนหัวเราะและอบอุ่นใจ เช้าวันใหม่ที่ตลาดน้ำแสงแดดอ่อนๆสาดลงบนผืนน้ำตลาดน้ำเต็มไปด้วยชีวิตชีวาแต่วันนี้ไม่เหมือนวันก่อนๆเพราะชาวบ้านทุกคนตั้งใจจัดเรือและร้านค้าให้เรียบร้อย เจ้าจิ๋วนอนหลับอยู่ในเปลข้างริมท่าเรือเจ้าบ๊อบบี้นอนเฝ้าใกล้ๆเช่นเคยแต่สายตาของมันเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ช่วงสายวันนี้ไม่มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นเจ้าบ๊อบบี้พาลูกเป็ดหลงฝูงกลับเข้าร่วมฝูงอย่างปลอดภัยและไล่นกแก้วและแมวซุกซนออกไปจากบริเวณตลาดน้ำเจ้าลิงตัวซนที่เคยป่วนตลาดน้ำใจกับเจ้าบ๊อบบี้มันเอาผลไม้และของเล่นมาให้จิ๋วทำให้เด็กหัวเราะคิกคัก บ่ายวันนั้นแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านร่มผ้าใบและเรือไม้ตลาดน้ำเงียบสงบเจ้าจิ๋วนอนหลับอย่างสบายเจ้าบ๊อบบี้นั่งเฝ้าข้างๆเปลเหมือนทุกวันแต่คราวนี้มันดูภูมิใจและสงบมากขึ้น ชาวบ้านที่ผ่านมาชมความซื่อสัตย์และความรักของเจ้าบ๊อบบี้พวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สุนัขตัวนี้ไม่ใช่แค่เลี้ยงเด็กมันปกป้องเด็กเหมือนพ่อแม่จริงๆซื่อสัตย์และห่วงใยที่สุดเลย เมื่อเวลาผ่านไปเจ้าจิ๋วโตขึ้นเล็กน้อยเริ่มยืนพิงเปลและเล่นกับบ๊อบบี้อย่างสนุกสนานบ๊อบบี้ยังคงซื่อสัตย์และรักเด็กน้อยเหมือนเดิม ตลาดน้ำค่อยๆกลับคืนสู่ความสงบแต่เรื่องราวฮาฮาวุ่นวายและรอยยิ้มที่เกิดขึ้นจากความซื่อสัตย์และความห่วงใยของเจ้าบ๊อบบี้จะยังคงอยู่ในใจชาวบ้านทุกคน สุดท้ายเจ้าจิ๋วและบ๊อบบี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของตลาดน้ำเป็นตัวแทนของความรักความห่วงใยและความซื่อสัตย์ที่จะคงอยู่ตลอดไป ความห่วงใยและความรับผิดชอบสำคัญกว่าคำพูดการปกป้องและดูแลจิ๋วของบ๊อบบี้แสดงให้เห็นว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด